สวัสดีครับอยู่กับสนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เราอยู่กับคู่เอกนำรายการอีกหนึ่งคู่นะครับหนึ่งตัวนะครับ คือฝ่ายแดงไอปี้นะครับอ่าควานชื่ออะไรครับควาน
ชื่อเม่งครับผม
อ่าเม่งนะครับอ่าเดี๋ยวสสอบถามควานหน่อยว่าไอปี้นี้ครับเป็นวัวมาจากที่ไหน
มาจากพบพระครับผม
พบพระอายุเท่าไหร่ครับนะ
อายุหกปีกว่าครับ
วัวใหม่เนาะสี่ร้อยสี่สิบกิโลเนาะไม่เคยชนนะครับ
ครับผม ครับ
ก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ครับฝากเป็นกำลังใจได้เลย
ฝาก เอฟ ซี ทางบ้านมาเป็นกำลังใจให้ปีวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ เต็มร้อยแน่นอนครับผม
ครับสำหรับไอปี้นะครับเป็นวัวรอบ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลนะครับสนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับก็จะทำการแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเรียนเชิญมาร่วมมาเป็นกำลังใจให้ปี้ครับเดี๋ยวเราดูสภาพความพร้อมครับ ก็เป็นสภาพความพร้อมนะครับ คู่เอกนำรายการสนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับมาร่วมมาเชียร์เป็นกำลังใจให้กับไอปี้นะครับวัวใหม่วัวรอบ สี่ร้อยสี่สิบ กิโลนะครับสนามทุ่งทะเลหลวงสุโขทัยครับ เรียนเชิญ เอฟ ซี นะครับ ภาคเหนือภาคใต้นะครับแล้วก็ เอฟ ซี จากอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ มาเชียร์มาเป็นกำลังใจกันครับ ครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเราดูไอ้ปี้มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของมัจจุราชกุ๊กกูครับเราอยู่ควานกับควานเบนซ์ควานพัดนะครับ ก็ สอบถามควานเบนซ์ครับว่ามัจจุราชกุ๊กกูนี่เป็นวัวมาจากที่ไหนครับ
มาจากนครปฐมครับ
อายุเท่าไหร่ครับนะ
เจ็ดแปดปีครับ
สไตล์การชนเป็นแบบไหน
จนโตก้างครับ ซ้ายไปเก่าดีครับ
อ่า ก็จะเป็นคู่เอกนำรายการนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี เลยครับเรียนเชิญ
ก็ว่า เอฟ ซี จากต่างใต้เลยนครปฐมแต่มาเป็นกำลังใจให้มัจจุราชกุ๊กกูด้วยครับผม
ครับก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพความพร้อมของมัจจุราชกุ๊กกูครับ คู่เอกนำรายการครับวัวรอบ สี่ร้อยสี่สิบ กิโล สนามกีฬาชนโคทุ่งทะเลหลวงจังหวัดสุโขทัยครับ